สวัสดีตอนเย็นๆวันเสาร์นะครับวันนี้ วันนี้ก็จะพามาดูเมลอนครับ หลังจากผสมเกสรไปสี่วันแล้วครับ นี่ครับ ลูกก็จะ โตแล้ว ประมาณเท่านิ้วโป้งมือ จะได้กว่านิดหน่อยครับ มีติดหลายลูกครับ เยอะเลย บางลูกก็กำลังจะติด อันนี้ก็กำลังจะติดครับเล็กๆ อันนี้ก็ยังอยู่เล็กๆ นี่ครับ นี่ ก็รู้สึกว่า จะได้ผลครับผสมเกสร ติดดีครับ นี่ครับนี่อีกลูกหนึ่ง หลายลูกครับเป็นสิบสิบกว่าลูกครับนี่ ตั้งแต่ลูกโตเลยครับนี่ นี่ลูกจะโตหน่อยครับ ก็ผ่านไปสี่วันครับ เราก็จะเด็ดยอดเหมือนเดิมครับ นี่ครับโตแล้วครับนี่โตกว่าเมื่อกี้ครับ จะได้แขวนลูกแล้วครับนี่ อีกประมาณห้าหกวันครับ เด็ดยอด มันก็จะเด็ดยอดเหมือนฟักทองครับ แล้วปัญหาก็คือลูกเมลอนแตก สาเหตุก็มีอยู่ น่าจะ ให้น้ำเกิน แต่ผมว่ามันน้ำไม่น่าเกินครับนี่ แตก นี่ก็หวีขาว ถ้าหวีขาวก็เข้าก็ ลูกเขาจะแตก นี่ครับ สูตรเล็กๆทดลองก็ถือว่าไม่ค่อยได้ดูแลก็ได้ผลดีครับ อาจจะไม่งามใบไม่ใหญ่เหมือน พวกมืออาชีพเขาทำ แต่ถ้าผมมีเวลาเนี่ยผมว่าผมก็ทำได้เหมือนกันครับ ที่ไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่ น้ำก็ลดเอา นี่ครับ โตแล้ว ลูกก็ ก็วันนี้ก็ เอาเมลอนมาฝากครับ หลังจากผสมเกสรไปสี่วัน ก็ได้อีกจะอัปเดตเรื่อยๆครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามา ดูเข้ามาติดตาม เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับครับ ขอบคุณครับ